ส่องความเห็นชาวเน็ตต่างชาติคิดยังไงหลังเห็นชุดนี้ของชมพู่ อารยา ยังคงถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์สำหรับ final look ของชมพู่ อารยา หลังไปเยือนพรมแดงคานส์ครั้งที่ เจ็ดสิบหก โดยลุคที่ สาม แม่ชมเลือกชุดจากแบรนด์ดัง Jean Paul Gaultier Haute Couture หน้าผมยังคงสวยเต็มที่และเข้ากับลุค ด้าน double สร้อยงูรัดคอและเครื่องประดับอื่นๆจากบูการีก็เข้ามาเต็ม complete look ได้เลยค่ะอีกเช่นเคย ชุดนี้ดูเหมือนว่าจะขัดใจชาวเน็ตไม่น้อยหลังภาพถูกเผยแพร่ออกไป ต่างมีคนเข้ามาพูดถึงมากมาย ทั้งเรื่องสีชุดที่ดูกลืนไปกับพรมและเรื่องรูปร่าง ไม่เพียงแต่ชาวเน็ตไทยเท่านั้นที่วิจารณ์แต่ยังรวมไปถึงชาวเน็ตต่างชาติ ก็พากันวิจารณ์ลุคนี้เช่นกัน พร้อมใจกันบอกว่ารองเท้าไม่เข้ากับชุด และชุดที่ใส่ขัดใจมาก อย่างไรก็ตามงานก็ได้ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเป็นกำลังใจให้แม่ชมในปีต่อไปจ้า